สวัสดีครับวันนี้พามารู้จักยาง Cooper Discoverer AT สาม LT จัดส่งต่างจังหวัดนะครับลูกค้าสั่งทางออนไลน์ คุณสมบัติของยางตัวนี้นะครับยางออกแบบเพื่อการใช้งานในสถานะโหลดหนัก ออกแบบยางให้ต้านทานการสึกหรอจากการใช้งานในทุกเส้นทาง หน้ายางสามารถต้านฝุ่นละอองและหินกรวดได้อย่างดี ดอกยางพิเศษแบบ ห้า แถวถูกออกแบบมาให้เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวถนน ที่ยกระดับการขับขี่บนถนนออฟโรด และเพิ่มการยึดเกาะบนถนนเปียกและแห้งได้ดีเยี่ยม มีสมรรถนะการเบรกที่ดีบนถนนเปียก เทคโนโลยีการผลิต ออกแบบความทนทานสูงเพื่อการลากจูง ออกแบบขอบกัดครุบและบนหลาย ๆ ยางเพื่อการยึดเกาะที่ดี ยางออกแบบพิเศษเพื่อต้านทานต่อเจาะทะลุ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหายางที่ให้ความนุ่มนวลและสบายบนถนนทั่วไป ที่มาควบคู่กับความทนทานในการขับขี่บนถนนออฟโรด และการยึดเกาะถนนการควบคุมทิศทางบนถนนเปียกที่ยอดเยี่ยม แนะนำตัวนี้เลยสามารถสั่งจองทางออนไลน์ได้ หรือจะเข้ามาสอบถามที่หน้าร้านก็ได้ครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ